เจริญพรญาติโยมทุกคนที่เข้ามารับฟังธรรมะในมื้อนี้ มื้อนี้ครูบามีธรรมะจะมาเว้าสู่ญาติโยมฟังเนาะ ก็คือกรรมของคนที่เล่นชู้ ผู้ที่ว่านอกใจคนที่เฮาฮัก มากับพระอาจารย์อ้ายนมัสการกันหน่อย
โดยขะน้อยสาธุ
สาธุ จังคอยฟังไปนำกันเด้อญาติโยมเด้อ เพราะว่ามื้อนี้มีธรรมะดีๆมาเว้าสู่ญาติโยมฟัง ก็คือเรื่องที่ได้เว้าไปเนาะ กรรมของคนเล่นชู้ บ่ว่าผู้ใดก็ตาม ถ้าว่านอกใจคนที่เฮาฮัก บ่ว่าจะเป็นผัวที่ว่านอกใจเมีย หรือว่าเมียที่ว่านอกใจผัว ผัวผู้ที่ว่าเป็นผัวเป็นเมียของเฮา ถ้าว่าเขามีศีลธรรมต่อเฮานั้น จะมีกรรมอย่างใด ครูบาจะเว้าสู่ฟัง จะเล่าเรื่องสู่ฟังก่อนจักหน่อยเนาะ เรื่องกรรมของคนเล่นชู้ ในสมัยครั้งพุทธกาลมีภิกษุณีอยู่สององค์ นั่งสันภัตตาหาร หลังจากที่บิณฑบาตมาตอนเช้าแล้วข้างหน่อย
โดยขะน้อย
มาสันภัตตาหารอยู่ที่หิมหาดทราย อยู่ที่แม่น้ำคงคา นครปัตตาลีบุตร เอิ้นว่านครแห่งหลอกไม้ นั่งสันเข้าไปในตอนช่วงเช้าๆแนมหน้าแนมหลัง บ่มีผู้ใดมา ภิกษุณีที่ชื่อว่าโพธิเถรีก็ได้ถามแม่เจ้าอีสีทาสี เถรีที่ว่าบวชนำกันนั่นแหละ ถามว่าเป็นหยัง แม่เจ้าอีสีทาสีนี่นะจึงเข้ามาบวชเห็นโทษอีหยังในการครองเรือน แม่เจ้าก็เป็นคนสวย คนงาม รูปร่างสวยงาม ผิวพรรณวรรณะดี เป็นหยังคือเข้ามาบวช ทีนี้ แม่เจ้าอีสีทาสีนี่นะ เถรีหั้นก็เลยเว้าสู่ฟังว่า แต่ช่วงก่อนที่ว่ายังบ่ทันเข้ามาบวชนี่ เกิดเป็นอยู่ เกิดในครอบครัวตระกูลของเศรษฐี เออมีทรัพย์สมบัติอยู่แปดสิบโกฏิ เพิ่นเอิ้นว่าเศรษฐี ถ้าว่ามีสมบัติถึงแปดสิบโกฏิแล้ว เมื่อมีสมบัติแล้วเกิดขึ้นมาใหญ่แล้วก็เลยแต่งงาน แต่งงานกับบุตรอีกคนหนึ่งตระกูลหนึ่งที่ว่าเป็นเศรษฐีคือกัน มีทรัพย์สมบัติแปดสิบโกฏิเช่นกัน แล้วก็เมื่อแต่งงานไปแล้ว เพราะว่าประเทศอินเดียตั้งแต่ก่อนเมื่อแต่งงานกันเพิ่นจะไปสู่ตระกูลของสามี
โดย
เมื่อไปอยู่ในตระกูลของสามีจั่งซั้นแล้ว แม่เจ้าอีสีทาสี ปฏิบัติผัวอย่างดี ปฏิบัติผัวเหมือนกับเทวดา ยามนอนนี่นะ ยามนอนนี่ก็อาบน้ำให้กราบผัว บริบัติผัวเป็นอย่างดี แต่ว่าอยู่นำกันได้สามเดือน ผัวอยู่นำบ่ได้ บ่ฮู้ว่ามันเป็นนำหยัง มาเว้าสู่พ่อกับแม่ฟังว่า ถ้าว่าบ่ให้ นางนี่ออกจากเรือน อีสีทาสีออกจากเรือนนี่นะ ลูกสิหนีเอง เพราะว่าอยู่นำบ่ได้จักมันเป็นจั่งใด พ่อผัวแม่ผัวก็เลยอ่อยเอาว่าเป็นหยังคือว่าเป็นจั่งซั้น เขาก็ดีกับเฮา บริบัติเฮาเป็นอย่างดี บ่ได้เคยนอกอกนอกใจ เฮ็ดดีทุกอย่าง เป็นหยังคือว่าสิให้เขาหนี สิไล่เขาหนีจากเรือน ผู้ลูกชายก็เลยว่า ถ้าว่าบ่ฮู้ว่ามันเป็นนำหยังหั้นน่ะมันอยากปาว่าซั่นซะ <laughs> อยู่นำบ่ได้ก็เลยถ้าว่าบ่ให้เลาหนีนี่ลูกสิหนีจากเรือนสุดท้ายแล้วก็เลยได้ปากันอยู่นำกันได้สามเดือนเท่านั้นเท่านั้นก็เลยหนีจากห่างปากันบัดนี้แม่เจ้าอิสีทาสีก็มาเว้าสู่พ่อสู่แม่ฟังพ่อแม่ก็ปลอบใจทุกอย่างว่าบ่เป็นหยังตระกูลเฮาก็มีมั่งคั่งร่ำรวยอยู่ถ้าว่าเขาบ่เอาเฮาเฮาก็ไปเอาคนอื่น
โดย
คนอื่นก็มียังสิมีหลายอยู่เพราะเฮาก็คนสวยคนงามอยู่แล้ว
อืม
ต่อมาก็เลยให้ลูกสาวไปเอากับอีกตระกูลหนึ่งเออเอาเอากับคนอีกตระกูลหนึ่งก็มีทรัพย์สมบัติอยู่สี่สิบโกดบัดนี้
โดย
รวยลงหน่อยหนึ่งลดเจ้าของลงเพราะเจ้าของมีอยู่แปดสิบโกดแต่ก่อนนี่เอาคนที่ว่ามีทรัพย์สมบัติเท่ากันมันอาจสิจองหองอิหยังนะ
โดย โดย
เออย้านว่าถือตัวว่าเออเขาเฮาก็มีคือกันเขาบ่อยากสนใจเฮาฉะนั้นเอาคนที่ว่ามีทรัพย์สมบัติน้อยกว่าเจ้าของเอาบุคคลที่ว่ามีทรัพย์สมบัติตระกูลที่มีทรัพย์สมบัติอยู่สี่สิบโกดเมื่อเอาไปแล้วนางนางก็ปฏิบัติผัวเป็นอย่างดีคือกันปฏิบัติแบบผัวคนเก่าหั่นแหละปฏิบัติเหมือนกันกับเทวดากินข้าวกับจนแม่นว่าเมียแพงได้ผัวแพงกินก่อน
โดย <chuckles>
เออจนบ่เหลือแต่กลางนางหลาจึงค่อยกินพุ่นน่ะ
อืม
ที่นี่ปฏิบัติเป็นอย่างดีอยู่ได้เดือนเดียวผู้ชายคนนั้นบุรุษผู้นั้นอยู่นำบ่ได้อีกจักมันเป็นหยังมันฮ้อนกระวนกระวายไปในตนในโตรู้สึกว่าอยู่บ่ได้เขาดีแสนจะดีอยู่ได้ตั้งแต่เดือนเดียวสุดท้ายก็ปาหย่าห่างกันสุดท้ายก็มาหาพ่อหาแม่คือเก่าแม่เจ้านางอีสีทาสีหั้นนะมาหาพ่อแม่ก็เว้าสู่พ่อแม่ฟังพ่อแม่ก็ปลอบใจบ่เป็นหยังดอกลูกถ้าว่าเขาบ่เอาเฮาตระกูลของเฮาก็มั่งคั่งร่ำรวยอยู่น่าจะมีคนอื่นเอาเฮาอยู่พอต่อมาพ่อก็ได้จัดหาผู้ชายให้คนที่สามเอาคนขอทานบัดนี้
อืม
คนขอทานก็ได้เพราะว่าคนขอทานหน้าตาดีแน่ผู้เป็นพ่อก็ได้ไปเว้ากับคนขอทานว่าเจ้าจงถิ่มภาชนะนั้นเจ้าจงมาบริโภคทรัพย์สมบัติของเฮามาเป็นลูกเขยเฮาว่าซั่นซะเจ้าสิสบายไปทั้งชาติ
อืม
หมอคนขอทานก็โอ้ยดีใจบักใหญ่แล้วเออส่ำกันกับหนูตกถังข้าวสารบัดนี้
โดย
<laughs> ไล่ดีก็เลยมามาเอานางก็ปฏิบัติดีคือเก่าหั่นแหละปฏิบัติเหมือนกันกับเทวดาคือกันกับผัวคนที่หนึ่งกับผัวคนที่สองปฏิบัติดีหมอคนขอทานอยู่ได้สิบห้าวัน
โดย
<laughs> อยู่ได้สิบห้าวันอยู่บ่ได้อีกฮ้อนกระวนกระวายในตนในโตบ่ฮู้ว่ามันเป็นนำหยังเลาก็คนงามคนสวยคนงามบ่มีบ่อนติว่าซั่นซะแต่ว่ามันหักอยู่นำบ่ได้ขอไปไปขอทานกินคือเก่าดีกว่าสิให้มาอยู่บัดนี้อยู่บ่ได้หมอหนูตกถังข้าวสารอยู่ได้ตั้งแต่สิบห้าวันเท่านั้น
อืม อืม
สุดท้ายก็ได้เว้าบ่ว่าอย่าบ่ฟังซั่นน่ะไปไปทางไผทางมันบัดนี้ แม่เจ้าอิสีทาสีนางอิสีทาสีก็เกิดความน้อยอกน้อยใจน้อยอกต่ำใจว่าโอ้เจ้าของเกิดมาสมาอาภัพแท้น้อเอาผู้ใดก็มีแต่คนถิ่มบ่มีผู้ใดอาภัพคือเฮาดอกอยู่ในโลกนี้จนคิดว่าสิผูกคอตายน้ำตารินไหลมีแต่ความทุกข์ใจ ที่นี่ก็ได้คิดไปคิดมาว่าเฮาเกิดมาในชาตินี้นี่นะ เฮายังบ่ได้เคยทำบุญอิหยังเลยก่อนที่ว่าจะตายขอให้ทำบุญ สักเทื่อหนึ่งในชีวิตก็ยังดีสิไปผูกคอตายว่าซั่นซะน้อยเนื้อต่ำใจในชีวิตเจ้าของหลาย ที่นี่แต่ว่าบังเอิญในช่วงตอนเช้าก็มีภิกษุณี ชื่อว่าอาศิระทัตตาเลามาบิณฑบาตในช่วงตอนเช้าก็พอดีเพิ่นกำลังแม่เจ้าอิสีทาสีฮะจะเอาข้าวไปใส่บาตรให้แก่ภิกษุณีองค์นั้น
อืม
ทีนี้ภิกษุณีก็ได้แนมเห็นแนมเห็นความโศกเศร้า แนมเบิ่งตากะจักคนที่ว่ามีความทุกข์มีความโศกเศร้า เอ่อพอดีเราก็เลยเว้าว่าชีวิตของเฮานี่บ่ควรอยู่กับความทุกข์ชีวิตของเฮาที่ว่ามีอยู่นี่ควรอยู่กับความม่วนซื่นอยู่กับความหัวเราะม่วนซื่นดีกว่านะบ่ต้องไปจมอยู่ในความทุกข์หลายเมื่อเว้าจังซั่นแล้วนี่นะชีวิตที่มันมีค่าแบบนี้นี่นะชีวิตเฮามันมีค่าบ่ต้องไปอยู่กับความทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่างมันย่อมมีทางออกอยู่แล้วในชีวิตของเฮาแล้วเว้าธรรมะสู่ฟังเท่านี้น้อยหนึ่งก็ติดติดใจเด้อตำหัวใจเจ้าของก็ได้นำไปนำไปที่วัดนำเราไปไปฟังธรรมะนำเราเมื่อฟังธรรมะแล้วก็เกิดความปราโมทย์เกิดปัสสัทธิก็คือความเลื่อมใสความศรัทธานะ ฟังซั่นแล้วก็เลยกลับมาหาพ่อแม่มาขอลาบวช
อืม
พ่อแม่ก็เลยบ่ได้ว่าอิหยังก็มีแต่ว่าให้ลูกเมื่อไปบวชแล้วขอให้ลูกได้บรรลุธรรมพ่อแม่อวยพรให้แบบนั้นเท่านั้นเพราะว่าเราเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจในชีวิตของเราหลายเพราะว่าเอาผู้ใดเขาก็ปาก็เลยอยากไปบวช อยากไปบวชอยู่ผู้เดียวไปประพฤติปฏิบัติธรรมเบิ่งจิตเบิ่งใจของเจ้าของเบิ่งเพราะว่าไปฟังธรรมะนำภิกษุณีองค์นั้น เมื่อบวชแล้วปึ๊บไปปฏิบัติธรรมได้เจ็ดวันก็หน่อย
อืม
ปฏิบัติธรรมได้เจ็ดวันกับผู้ดีได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้วิชาสาม สามารถระลึกชาติได้เอิ้นว่าบุพเพ
อืม บุพเพนิ นิวาสาครับ
สานุสติญาณเนาะ
ครับผม
สามารถระนึกชาติได้บัดนี้เมื่อระนึกชาติได้จังซั่นเด้ก็เลยว่าเป็นหยังเฮาเอาผัวนี่เขาคือมาปาปาเฮามันเป็นญ้อนกรรมอีหยัง
อืม
ก็เลยระนึกชาติเบิ่งเพราะว่าเราก็เว้าสู่อันนั้นนางโพธิเถรีฟังได้ตอนนี้
อื
ระนึกชาติไประนึกชาติไปจำได้ว่าตั้งแต่ชาติ
ม
ตอนชาติหนึ่งเจ้าของเกิดเป็นลูกของนายสร้างเกียน นายสร้างเกียนเฮ็ดเกียนขายว่าซั่นซะ นายสร้างเกียนแต่ว่าบังเอิญไปเป็นหนี้นายสร้างทอง
โดย
เล่นการพนันนี่แหละบ่มีเงินบ่มีเงินใช้หนี้เขาก็เลยเอาลูกสาวนี่ไปไปเป็นคนรับใช้ให้แก่นายสร้างทอง เมื่อเป็นคนรับใช้จังซั่นแล้วบัดนี้ ลูกสาวนายสร้างเกียนก็เป็น คนงามก็คือแม่เจ้าอีสีทาสีในศาสตร์ที่เราเว้าสู่ฟังตั้งแต่ศาสตร์ก่อนๆพุ่นน่ะ เป็นคนงามไปรับใช้บัดนี้บัดลูกชายของนายสร้างทองนี่มีเมีย มีเมียแล้ว
อืม
มีเมียแล้วจังซั่นบัดนี้ไปเห็นนางอันนี้ที่ว่าลูกสาวของนายสร้างเกียนงามบัดนี้
โดย
เป็นคนสาวคนสวยกว่าเมียเจ้าของก็ได้เกิดมาเกิดฮัก อยากได้มาเป็นเมียอยากได้มามาเป็นคู่ครองแต่ว่าเจ้าของมีเมียอยู่แล้วเมียของเราหั่นเมียของ ลูกชายของนายสร้างทองชื่อว่าคีรีธาตุนะ
โดย
ก็เป็นคนดี คนดีคนมีศีลมีธรรมบ่เคยนอกใจผัวจักเทื่อปฏิบัติผัวเป็นอย่างดี แต่ว่าผัวนี่เพราะว่าเมียเพิ่นก็น่าจะบ่งามนะเพราะว่ามีลูกสองแล้วบัดนี้ลูกสาวของนายสร้างเกียนงามกว่าบัดนี้เมื่อมากันก็หลงฮักหลงมักซั่นแหละก็ผู้ดีลูกสาวของนายสร้างเกียนนั่นนะก็เลยอยากอยากได้อยากได้คีรีธาตุมาเป็นผัวก็เลยยั่วบอกคีรีธาตุว่าถ้าว่าเจ้าฮักข่อยจริงเจ้ามักข่อยจริงเจ้าจงปาถิ่มเมียของเจ้าแล้วมาอยู่กับข่อย
อืม
คีรีธาตุก็มักคือกันบัดนี้มักซะก็เลยปาเมียเจ้าของไล่เมียเจ้าของหนีกรรมตัวนี้แหละบัดนี้หลังจากนั้นแล้วอยู่ต่อมาก็ตายไปตกนรกบัดนี้เพราะว่ากรรมตัวนี้เพราะว่าเฮาไปเฮ็ดกับบุคคลที่ว่าเขามีศีลมีธรรมเออเขาฮักผัวของเขาเขายังบ่ทันปาเขายังบ่ทันได้หย่าห่างกันเฮาท่านทั้งหลายที่ว่าฟังอยู่นี่ก็เช่นเดียวกันถ้าว่าเฮาไปแย่งเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองนี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ผลของกรรมเมื่อเฮาไปเอาผู้ใดก็ตามเนี่ยเฮาจะพบพ้อกับคนที่ว่าบ่จริงใจไปเอากับผู้ใดเขาก็ถิ่มเขาก็ปาเมื่อเฮาไปแย่งเอาของคนอื่นมาเป็นของของเฮาเมื่อเอามาเป็นของของเฮาแล้วจะอยู่นำกันได้บ่โดนดอกคนน้อย
อืม โดยขะน้อย
อยู่อีกบ่โดนเขาก็ปาเฮาของเก่าเพราะว่าคนที่ว่าจริงใจมันจะอยู่นำกันบ่ได้ดอกคนที่ว่ามักบ่จริงใจมันจะพ้อกับคนที่บ่จริงใจเช่นเดียวกันที่นี่บัดนี้นางเราก็ได้ตายตายไปผู้ที่ไปตกนรกเหตุกับคนที่ว่ามีศีลธรรมมันจะส่งผลไว้เขานะไปตกนรกแล้วบัดนี้หลังจากวิตจากนรกแล้วมาเกิดเป็นสัตว์นะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นสัตว์ก็ถือเข้าตอนเกิดมาเกิดเป็นลิงก็ถือจ่าฝูงกัดกัดอวัยวะหั่นนะก็น้อยบัดนี้หลังจากนั้นก็มาเกิดเป็นกระเทยกรรมของคนที่ว่าเด่นสู้ได้นี่มาเกิดเป็นกระเทยแล้วก็มาเกิดเป็นผู้หญิงมาเกิดเป็นผู้หญิงอาภัพแบบนี้เออไปพ้อกับคนที่บ่ฮักจริงเฮ็ดดีกับเขาปานใดเขาก็อยากปาเขาก็อยากถิ่มย้อนว่าบุญกรรมบุญเก่าของเราที่ว่าเราเคยเฮ็ดมาตั้งแต่ชาติปางก่อนเฮ็ดให้เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ผู้ดีก็อาภัพความฮักแบบนี้แหละย้อนว่าไปแย่งเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองเกิดความสลดสังเวชเอาคนตำอิดบรวัตเขาลีเหมือนกับเทวดาอยู่ได้สามเดือนเอาคนที่สองบรวัตเขาดีคือกันอยู่ได้เดือนหนึ่งมาเอาคนขอทานแห่งได้สิบห้าวันเท่านั้น
โดย
อยู่บ่ได้ที่นี่ก็ได้เว้าสู่ฟังว่านี่ก็คือผลของกรรมกรรมที่ว่าไปเอาของคนอื่นมาเป็นของตนเองกรรมของการเด่นสู่เว้าสู่นางโพธิเทดีภิกษุณีฟังนำกันที่ว่านางฟังอยู่ในอยู่หิมหิมหาดทรายอยู่ที่แม่น้ำคงคาเราสู่ฟังวันนี้คือผลกรรมแล้วก็แสดงธรรมสู่ฟังว่านี่แหละเหตุนี้แหละที่ว่าเหตุให้ข่อยออกมาบวชเป็นภิกษุณีเราได้มาดูเป็นพระอรหันต์เด้นี่คือผลกรรมที่ว่าเฮาไปนอกใจคนที่ว่าเฮาฮักผู้ใดก็ตามถ้าว่ามักนอกใจคนที่ว่าเฮาฮักหรือว่าไปมีคนอื่นโดยที่ว่าเฮาอยากไปเอาของของเขามาเป็นของของเฮานี่นะโดยที่ว่าเขายังบ่ทันได้ตัดหย่าห่างกันเขายังบ่ทันได้ปาหย่าห่างกันเฮาไปแย่งเอาของเขามาเป็นของของเฮาถ้าว่าไปถือเมียเขาหรือผัวเขาเป็นคนมีศีลมีธรรมเนาะเขาเนาะ
โดย ขะน้อยแม่น
มันจะมีกรรมหลายฉะนั้น ครูบาจึงอยากให้พระอาจารย์อ้ายเพิ่นเว้าสู่ฟังว่าบุคคลที่ว่าผิดศีลห้านี่ข้อที่สามนี่จะมีมีกรรมอย่างใดขะน้อยเอาเว้าสู่ญาติโยมฟังแหน่จักหน่อย
เพิ่นก็บอกว่า เออ คันคนผิดศีลห้านี่นี่
โดย
ตอนแรกมันสิเร่าร้อนจิตเร่าร้อนใจเหมือนกับไฟเผาจิตเผา
โดย
เผาใจของเราอยู่ตลอดเวลามันร้อน คือว่าง่ายๆว่าตกนรกทั้งเป็นแหละข้าน้อยเพิ่นว่า
โดย โดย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 
เบิดจากนั้นเมื่อเราสิ้นชีวิตไปแล้วก็คือตาย
โดย
ตายไปแล้วก็ยังไปใช้กรรม กรรมแท้ๆเพิ่นว่าอยู่ในนรกพู้นใด
อืม โดย
อ่า ในนรก ยังพ้นจากนรกแล้วก็ยังบ่เบิดกรรมอีกได้บาดนี้ข้าน้อย
โดย
ยังบ่เบิดกรรมอีกยังเป็นวิบากกรรมก็คือเศษของกรรม
เศษของกรรมเนาะ
โดยเศษของกรรมตามมาดีขึ้นมาแหน่จักหน่อย
โดย อืม
อ่าดีขึ้นมาแหน่จักหน่อยก็ได้ไปเกิดเป็นสัตว์ อ่า ได้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ่ว่าสิเกิดเป็นงัว
อืม
เกิดเป็นควาย เกิดเป็นแพะ เกิดเป็นลา เกิดเป็นลิง เกิดมาก็มีแต่ถูกเขาตอน <laughs> ญ้อนผิดศีลข้อที่สามเท่านั้น
โดย โดยข้อสามเลยนี่
ข้าน้อย โดยข้าน้อย
โดย
อ่า ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกว่าแต่ละชาตินี่มีห้าร้อยชาติพู้นใดเกิดเป็น้
โอ
งัวก็ห้าร้อยชาติ เกิดเป็นสัตว์ อ่า พวกลิงก็ห้าร้อยชาติ อย่างละห้าร้อยชาติว่าซื่อๆซะข้าน้อย
โดย โดยโดย โดย โอ้
บัดนี้พ้นจากนั้นแล้วกรรมก็ส่งผลเบาบางแหน่ก็ดีขึ้นมาจักหน่อยแหน่
โดย
อ่า ดีขึ้นมาจักหน่อยก็ยังมาเกิดเป็นคน แต่ว่าเกิดมาเป็นคนก็สิอาภัพแหน่อีกบาดนี้
โดย โดย
เออ เกิดเป็นคนมาก็สิอาภัพ อาภัพจั่งใดก็คือเมื่อเกิดเป็นผู้ชายผัดมักผู้ชายนำกันเขาเอิ้นว่ากะเทย
โดย โดย โดย
โดยข้าน้อย นี่คือ อ่า เศษของกรรมเท่านั้นได้ข้าน้อยเศษของกรรมแต่ว่ากรรมแท้ๆนั่นไปใช้ในนรกพู้น
โดยโดย
อ่า นั่นคือผู้ที่ผิดข้อศีลข้อที่สามข้าน้อย
อืม โดยโดย โดย นี่คือพระอ้ายเพิ่นเว้าเนาะว่าผู้ที่ว่าผิดศีลข้อที่สามฟังไว้เด้อญาติโยมเด้อ ฉะนั้นการรักษาศีลนี่สำคัญที่สุดเนาะจะเฮ็ดให้เราบริบูรณ์หนึ่งมาถ้าว่าเรารักษาศีลข้อที่สามได้นี่มันจะเป็นหลักประกันทางครอบครัวของเราเนาะข้าน้อยเนาะ ถ้าว่าเราไปประพฤติหรือว่าไปเฮ็ดผิดศีลข้อที่สามเรื่อยๆหนึ่งมาเราเองจะเกิดความเดือดร้อน
โดย
เกิดความระแวง คนที่ว่าอยู่อ้อมข้างเรานี่นะเออเขาจะเกิดความระแวงเรามันจะเกิดการที่ว่าเราจะบ่ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน
โดยข้าน้อย
เพื่อที่ว่าถ้าว่าคนมีศีลอยู่กับคนมีศีลนี่นะมันจะอยู่นำกันได้ยืนยาวเนาะข้าน้อยเนาะแต่ถ้าว่าคนที่ว่าบ่มีศีลอยู่นำอยู่นำกับคนที่ว่าบ่มีศีลเนี่ยอยู่นำกันบ่ได้ดอกข้าน้อย
โดยข้าน้อย
อยู่แล้วมันก็หวาดระแวงกันอยู่ดี ถ้าว่าผัวบ่มีศีลนี่นะ เมื่อผู้ที่ว่าบ่มีศีลนี่จะเป็นคนที่ว่ามักหวาดระแวง มีแต่ภัยจะมาหาทุกสิ่งทุกอย่างหั้นแหละเงินคำกำแก้วก็สิไปนำสิ่งสิ่งนี้เนาะข้าน้อยเนาะ
โดยข้าน้อย
เอออยู่บ่ได้ล้นถ้าว่าผู้ใดมักเล่นมักกินมักเที่ยวมักนอกใจเมียของของเจ้าของก็คือดังที่พระอ้ายเพิ่นว่าว่าผลของกรรมตกนรกเด้อฉะนั้นแล้วครูบาอยากให้ญาติโยมทั้งหลายผู้ที่ว่ารับชมรับฟังธรรมะดีๆแบบนี้เนาะญาติโยมเนาะถ้าว่าอยากให้ครูบาออกมาเว้าธรรมะแบบนี้เรื่อยๆญาติโยมคอมเมนต์พิมพ์อนุโมทนาบุญนำว่าข้าน้อยฟังธรรมะอยู่แต่ว่ารู้สึกหนาวคือกันเด้อนี่ถ้าว่าผู้ใดฟังธรรมะจบนี่จะพิมพ์คำว่าอนุโมทนาบุญแล้วก็ทั้งพี่ก็หนาวคือกัน เพราะว่าช่วงนี้เว้าธรรมะอยู่ตอนแลงๆนี่หนาวเช่นเดียวกันเนาะ ถ้าว่าญาติโยมพิมพ์คำว่าหนาวแสดงว่าญาติโยมฟังธรรมะของครูบากับพระอ้ายที่ว่าเว้าธรรมะดีๆสู่ญาติโยมฟังจบอ่ะพระอ้ายอวยพรให้ญาติโยมในก่อนที่จะจบคลิป
เอาก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮงบ่เปลี่ยนแปลงคำนั้นให้อายุยืนยาวมั่นร้อยปีอย่ามีลาเด้อ มีเดชาเกียรติก้องให้คนย้องกล่าวขาม
สาธุ
มีแต่คนหัวอยู่ยามยามนามยศปรากฏไกลสุขสดใสบ่มีเหงากว่าคนเข้าทางค่าย พ้อแต่ดีบ่มีร้ายมาทำลายให้หมางมุ่น ความเจ็บเป็นเอ็นอุ่นให้หายทอกินให้เบิดสิ้นกันสู่คู่สู่คนเด้อ สาธุ
สาธุ